พี่คะ
คุณแม่เพ็กแฮ สันตินธรกุล ท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 ที่จังหวัดสงขลา คุณแม่พบกับคุณพ่อปรีชาสันตินธรกุล ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม และคบกันยาวนานถึง 7 ปี ก่อนที่จะสมรสกับคุณพ่อ คุณแม่กับคุณพ่อตั้งใจอยากจะมีลูกมาก ท่านใช้เวลาถึง 7 ปีเลยกว่าจะมีลูกน้ำ คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่า ชื่อลูกน้ำที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ ไม่ได้แปลว่าลูกของดินนะ แต่เป็นลูกที่เกิดจากความรักของพ่อและแม่ และน้ำที่ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ที่ขาดไม่ได้ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณพ่อคุณแม่แต่งงานครบรอบ 40 ปีพอดี จริงๆ ปีนี้เรามีนัดฉลองครบรอบกัน แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกเราจะพาคุณพ่อไปฉลองเอง คุณแม่มีลูกทั้งหมด 3 คน ได้แก่ลูกสาวคนโต ลูกน้ำ นางสาวเพ็ญพิชชาสันตินธรกุล ลูกชายคนกลาง นนท์ นายชานนท์สันตินธรกุล และลูกสาวคนเล็ก นุ่น นางสาวพิชชาธรสันตินธรกุล ท่านประกอบธุรกิจส่วนตัว รวมถึงเป็นผู้จัดการดูแลงานในวงการบันเทิงให้กับลูกๆด้วย คุณแม่เพ็กแฮ คุณแม่ที่เป็นทุกอย่างให้กับลูกๆและคุณพ่อ ไม่มีสิ่งใดในโลกที่สำคัญสำหรับแม่มากไปกว่าลูกทั้ง3คนอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน อย่างแค่ของหาหาไม่เจอ แม่จะเป็นคนที่หาเจอจนได้ หรือถ้าเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหน พวกเรารู้เสมอว่าแม่จะอยู่ข้างเราเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตลอดเวลาที่แม่มีชีวิตอยู่ แม่เป็นที่รักของคนมากมาย แม่เป็นผู้ให้ที่แท้จริง ไม่ว่าแม่จะไปที่ไหน ในรถและกระเป๋าของคุณแม่ มักจะมีของที่เตรียมไปเผื่อให้คนอื่นเสมอ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไร สิ่งของเหล่านั้นจะถูกแจกจ่ายและช่วยเหลือผู้คนมากมาย หรือเวลาจะไปเจอใครก็จะเตรียมของติดไม้ติดมือไปให้คนรอบตัว พร้อมด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอยู่เสมอ สำหรับลูกๆ แม่คือตัวอย่างของนักสู้ แม่สู้กับโรคร้ายมามากกว่า 19 ปี ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะต้องเจ็บตัวกับการรักษาหรือทานยาแค่ไหน แม่ก็อดทนทุกอย่าง เพียงเพื่อจะได้อยู่กับลูกให้นานที่สุด พวกเราเชื่อว่าในโลกนี้ จะไม่มีใครรักเราได้เท่ากับแม่อีกแล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณแม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติมาตลอด รอยยิ้มและความสดใสของคุณแม่ในทุกๆวัน ทำให้พวกเราไม่เคยคิดว่าวันนี้จะมาถึงเลย วันที่คุณแม่จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ การจากไปของคุณแม่ในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และจนวันนี้ ยังไม่มีวันไหนเลยที่พวกเราจะทำใจได้ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ดีที่สุดคือ คุณแม่จากพวกเราไปอย่างสงบ ไม่ต้องเจ็บปวดหรือทรมานอีกต่อไปแล้ว และใบหน้าสุดท้ายที่พวกเราเห็นคุณแม่ตอนหมดลมหายใจ ก็ยังเป็นใบหน้าที่แม่ยิ้มอย่างมีความสุข วันนี้พวกเราอยากบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกแล้วนะ ที่ผ่านมาแม่ได้ทำหน้าที่ของคำว่าแม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มากกว่าที่ลูกคนหนึ่งจะจินตนาการได้ ว่าความรักของแม่จะยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ และแม่ได้ทำหน้าที่ของภรรยาอย่างดีที่สุดเช่นกัน ขอบคุณแม่สำหรับทุกๆอย่าง ขอบคุณที่เป็นแรงใจ เป็นความมั่นใจ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราในทุกๆเรื่องมาตลอด ตั้งแต่เด็กจนโต ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไร การได้กอดแม่และได้รับพรจากแม่คือกำลังใจที่ดีที่สุด เวลาที่มีงานอะไร คุณแม่ไม่เคยพลาดที่จะไปให้กำลังใจติดขอบเวทีเสมอ และทุกครั้งที่นุ่นได้รับโอกาสที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แม่จะยินดีกับนุ่นราวกับว่าเป็นความสำเร็จของตัวเอง และทุกครั้งที่นุ่นผิดหวัง แม่จะพูดเสมอว่า วันนี้ไม่ใช่วันของเรา แต่วันหน้าต้องใช่แน่ๆ ในอนาคตข้างหน้า เมื่อวันนั้นมาถึง แม้แม่จะไม่ได้อยู่กับพวกเราตรงนี้ แต่พวกเรารู้ดีว่าแม่จะมองดูเรา และดีใจกับเราทุกๆความสำเร็จอย่างแน่นอน พวกเราอยากบอกแม่ว่า พวกเราภูมิใจมากที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่ เราจะจดจำคำสอนของแม่ และจะใช้ชีวิตให้แม่ได้ภูมิใจ เราจะดูกันและกัน จะดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุด แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่รู้ไหม ว่าของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แม่มอบให้พวกเรา คือครอบครัวที่อบอุ่น ทุกเหตุการณ์ ทุกความทรงจำในชีวิต ที่มีทุกคนอยู่ด้วย มันคือสิ่งที่ดีที่สุด การที่มีพี่น้องที่รักกันมาก มีคุณพ่อคุณแม่ที่พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง มันไม่มีอะไรที่จะแทนได้ วันนี้ทำให้พวกเราได้รู้เลยว่า ความรักของครอบครัวเรามันแข็งแรงและยิ่งใหญ่แค่ไหน เราไม่รู้เลยว่าเราจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ยังไง ถ้าแม่ไม่ได้ให้กำเนิดพวกเราทั้งสามคนมา การเลี้ยงดูพวกเรามันคงไม่ง่ายเลย แต่ขอบคุณนะคะ ที่ตั้งใจเลี้ยงดูพวกเราให้รักกันได้มากขนาดนี้ แม่เชื่อได้เลยนะว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ พวกเราจะดูแลกันและกันได้ดีอย่างแน่นอน และจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็ง เหมือนที่แม่เคยเป็นเสมอมา สุดท้ายนี้ ถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เราอาจจะไม่ได้พูดคำว่ารักกันบ่อยนัก แต่วันนี้พวกเราอยากบอกให้แม่รู้ว่า พวกเราทุกคนรักแม่ที่สุดในโลก และจะรักตลอดไปค่ะ
ก็ ฟังคำพูดของลูกๆน่ารักของคุณแม่ไปแล้ว ลองฟังจากมุมมองลูกที่ไม่ได้เรื่องของคุณแม่คนนี้ สักรอบแล้วกันนะครับ ในมุมมองของผมนั้นเนี่ย <coughs> จริงๆต้องบอกว่า คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ ขี้บ่นมากๆแล้วก็ จู้จี้จุกจิก และบางที เรื่องบางเรื่องที่มันดูเล็กๆคุณแม่ก็จะชอบทำให้เรื่องนั้นมันบางทีเป็นเรื่องใหญ่ แล้วตัวผมก็ดันเป็นคนที่ขี้รำคาญ เราก็เลยจะทะเลาะกันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่ถามว่าใครที่ดื้อที่สุดในบ้านเนี่ย ทุกคนก็จะกล้าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นผมเอง และตัวผมก็จะ ไม่เถียงเลยเพราะว่ามันไม่มีข้อกังขาใดๆ เพราะงั้นเวลาที่ ทุกคนในที่นี้หลายๆท่านอาจจะเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่หวนนึกถึงคุณแม่ของตัวเอง ก็อาจจะนึกถึงรอยยิ้ม แต่สำหรับผม ผมคงจะนึกถึงคำบ่นของคุณแม่ หลายๆคนอาจจะนึกถึงคำสอนของท่าน แต่ผมอาจจะนึกถึง เวลาที่คุณแม่จู้จี้จุกจิกว่าทำไมไม่เตรียมเสื้อผ้าตั้งแต่ตอนกลางคืน ตอนเช้าจะได้ต้องมาหา และสำหรับหลายคนที่อาจจะนึกถึงคุณแม่เวลาที่ท่านโอบกอด ผมก็คงจะคิดถึงท่าน เวลาที่ท่านมาปลุกผมตอนเช้า แล้วบอกว่าสายแล้ว ทั้งที่ตั้งปลุกไว้6 โมง แต่ตอนนี้มันเพิ่งตี 5ผมจะคิดถึงสิ่งเหล่านี้มากๆ เพราะเสียงของคุณแม่ตอนนั้นที่ตอนนั้นแสนจะรำคาญ ตอนนี้ผมกลับคิดถึงมันมากที่สุดและโหยหามันมากที่สุด และจากที่ผมพูดมาทั้งหมดทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่า หรืออย่างที่น้องผมพูดไป การบอกรักของครอบครัวสันตินธรกุล อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้ดีสักเท่าไหร่ การที่พวกเราลูกๆปากแข็งที่จะบอกรักคุณแม่ผมตรงๆ แค่ไหนมันก็เหมือนที่ การที่คุณแม่ปากแข็งไม่กล้าชมพวกเราตรงๆอย่างนั้น เพราะผมก็เพิ่งได้ยินสิ่งเหล่านี้จากที่นี่เป็นครั้งแรกด้วยซ้ำไป หลังจากที่คุณแม่เสียได้ไม่นาน จากคุณหมอที่ดูแลเราทั้งครอบครัวเรา 30 กว่าปี เราเพิ่งรู้ว่า คุณแม่มักบอกคุณหมอว่าคุณแม่ดีใจมากๆ ที่คุณพ่อ และลูกเราพยายามอย่างสุดความสามารถ ที่จะหาทางออกให้กับโรคร้ายของคุณแม่ตลอด 19 ปีที่ผ่านมา และจากเพื่อนๆคุณแม่มากมายหลายคนที่บอกกับพวกเราว่า คุณแม่มักจะ บอกกับเพื่อนๆของตัวเองเสมอว่าภูมิใจในตัวลูกสาวทั้งสองคน ที่ดำเนินชีวิตได้ดี โดยที่ไม่ทำให้ท่านกังวล และจากพี่คนหนึ่งที่ผมเคยร่วมงานเมื่อนานมาแล้ว แต่คุณแม่ยังติดต่อเขากับเขาอยู่ คุณแม่บอกกับพี่คนนั้นว่า ประทับใจที่ผมเคยบ้าบ้าบอๆพูดกับ สื่อนู่นนี่นั่นว่าผมอยากทำงานการแสดง ให้ไปถึงระดับโลกอะไรนู่นนี่นั่น แล้วคุณแม่อยากเห็นผมไปได้ถึงวันนั้น ให้ไปได้ไกลถึงตรงนั้นจังเลย แต่น่าเสียดายที่ นี่คงเป็นข้อเดียวที่ผมทำให้คุณแม่ไม่ได้ แต่หากโลกแห่งความตายมีจริง และถ้าหากคุณแม่ยังเฝ้ามองผมอยู่ตอนนี้ ผมก็อยากจะบอกกับคุณแม่ผมว่า เบลอไปหมด ถูกแล้วถูกแล้วไม่ต้อง ขอไป ผมก็อยากจะบอกคุณแม่ผมว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะวันหนึ่ง นนท์จะทำให้ได้แน่นอน แต่อาจจะขอเวลาสักหน่อย เพราะว่าคนเก่งกว่าผมมันเยอะมากจริงๆ สุดท้ายนี้ผมแค่อยากจะบอกคุณแม่ว่า ผมไม่ได้ขออโหสิกรรมอะไร ให้นนท์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชาติหน้ามีจริงเนี่ย แม่จะได้อยู่จองเวรจองกรรมกับผมต่อ แต่สำหรับตอนเนี้ย ขอปล่อยให้แม่ปล่อยจอยปล่อยใจให้สบาย ไม่ต้องห่วงคนทางนี้ พวกเราจะดูแลกันและกันอย่างดี เหมือนที่แม่คอยดูแลพวกเรา อาจจะใช้เวลาสักหน่อยในการที่ทำให้ความเศร้านี้มันเบาบางลงไปบ้าง แต่ความคิดถึงไม่หายไปไหนแน่นอน และเพราะตอนนี้อาจจะเป็นเพราะแม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ก็เลยไม่ค่อยเขินแล้วที่จะบอกว่า รักแม่มากๆนะครับ ขอบคุณครับ